ห้าอันดับราศีดวงดีกันยายนใครเฮงใครปังงานเงินความรักก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะราศีดวงดีอันดับที่ห้าราศีพิจิกดวงดีเรื่องความรักสำหรับผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั้นในเดือนกันยายนนี้ความรักก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เริ่มมีข่าวดีเข้ามาจริงๆเหมือนกับความลงตัวที่มากขึ้นอุปสรรคปัญหาเรื่องราวที่ผิดใจอะไรทั้งหลายจะลดน้อยลงทำให้ราศีพิจิกนั้นเป็นราศีที่เรียกว่ามีความสุขมีความเข้าใจมีความมั่นคงที่ดีในเรื่องของความรักที่ตามมาหรือแม้กระทั่งคนที่ยังเป็นโสดอยู่แต่ว่าคนโสดดวงความรักจะไปผูกพันกับเรื่องของการทำงานซะเยอะเช่นเจอกันระหว่างการทำงานออกไปติดต่องานหรือว่าเป็นคนที่อยู่ในแวดวงธุรกิจที่ใกล้เคียงกันโชคลาภจริงๆราศีพิจิกนั้นยังมีจุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของโชคลาภใครเกิดราศีนี้ต้องลองจังหวะดวงดาวเรื่องโชคลาภจะส่งผลดีการงานหรือแม้กระทั่งในเรื่องของงานเดือนนี้ก็อาจเป็นเดือนที่คุณต้องรับผิดชอบหลายจ็อบหลายหน้าที่ในเวลาเดียวกันหรือว่าเป็นช่วงที่เหมือนกับเตรียมบางอย่างเพื่องานใหญ่ที่กำลังรออยู่เหนื่อยแต่ว่าความสำเร็จแล้วก็เป็นเป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้จะมีโอกาสไปถึงฝั่งได้อย่างแน่นอนราศีดวงดีอันดับที่สี่ราศีสิงห์การงานรุ่งสำหรับผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั้นถือว่าเป็นราศีที่จังหวะเรื่องของการทำงานเริ่มมีพลังเริ่มคลี่คลายก่อนหน้านี้ก็จะดีแต่ว่าจะดีแบบเหนื่อยหน่อยแต่ว่าพอเข้าสู่เดือนกันยายนหนึ่งศัตรูจะลดลงอุปสรรคจะลดน้อยลงการทำงานของคุณจะมีความราบรื่นเข้ามามากยิ่งขึ้นความเหนื่อยความวุ่นมาเป็นของคู่กันอยู่แล้วแต่ว่ามันจะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ราศีสิงห์สามารถบริหารจัดการได้หรือคนที่แบบมาคอยกลั่นแกล้งใส่ร้ายนินทาอิจฉาเราจะลดน้อยลงการเงินราศีสิงห์นอกจากเรื่องงานที่จะดีขึ้นแล้วในส่วนของการเงินก็มีส่วนดีเข้ามามากยิ่งขึ้นด้วยโดยเฉพาะสักประมาณกลางเดือนกันยายนไปแล้วคุณถือว่าเป็นราศีที่มีโอกาสจะมีโอกาสหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีโอกาสในเรื่องของรายได้ที่ดีเข้ามาด้วยความรักเรื่องของความรักคือความรักในเดือนนี้ไม่ค่อยนิ่งเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายให้ระมัดระวังมากที่สุดคือเรื่องของคำพูดเพราะคำพูดการสื่อสารอาจส่งผลทำให้มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ตามมาได้ดวงดีอันดับที่สามราศีมังกร ดวงการงานรุ่งสำหรับผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั้น ราศีมังกรจริงๆดวงเรื่องของงานจะเริ่มดีสักประมาณวันที่ สิบเจ็ด กันยายนเป็นต้นไป พลังของธาตุดินจะช่วยส่งเสริมทำให้ราศีมังกรนั้นเป็นราศีที่มีความมั่นคงที่ดีในเรื่องของการทำงานที่มากยิ่งขึ้น หรือใครที่กำลังรอลุ้นในเรื่องของการโปรโมทหรือว่าปรับเปลี่ยนตำแหน่งราศีมังกรก็มีข่าวดีเข้ามาด้วย คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าปรับเปลี่ยนโยกย้ายทั้งหลาย บางทีอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนในเดือนนี้ แต่รออีกสัก สองสาม เดือน ก็จะเป็นจังหวะที่ดีสำหรับผู้ที่เกิดในราศีมังกร ความรักราศีมังกรนั้นเป็นราศีที่มีเสน่ห์ ไม่ว่าจะเป็นมีเสน่ห์ในเรื่องของความรัก ใครที่ยังโสดอยู่จะมีคนเข้ามาสนใจเยอะ หรือมีเสน่ห์ในเรื่องของความเมตตา คือมีผู้หลักผู้ใหญ่ลูกค้าเมตตาให้ความช่วยเหลือ ราศีดวงดีอันดับที่สอง ราศีกัน ดวงการเงินปัง สำหรับผู้ที่เกิดในราศีกัน เป็นราศีที่จังหวะการเงินค่อนข้างจะมีพลังมาก โอกาสแห่งความมั่นคงทางการเงิน หรือว่ารายได้ที่ดีขึ้น ราศีกันมีสิทธิ์อาจจะได้เจอกับรายได้ใหม่ๆหลายๆทาง หรือว่าอาชีพที่ต้องพบปะเจอผู้คนเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นนายหน้า เป็นตัวแทน อะไรทั้งหลาย จังหวะดวงดาวจะส่งผลดี ทำให้เกิดเงินส่วนแบ่งคอมมิชชั่น มีรายได้ที่ดีเป็นกอบเป็นกำเตือนราศีมังกรนั้นมีสองอย่างที่ต้องฝากเตือนก็คือในเรื่องของทรัพย์สินของมีค่าในเดือนนี้อาจจะหาย เช่นกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์ต้องดูแลให้มากขึ้น หรือในเรื่องของรายจ่ายที่เกิดขึ้นจากการซ่อมแซม ไม่ว่าจะเป็นยวดยานพาหนะ ซ่อมรถ เฉี่ยวชนอุบัติเหตุ ต้องไปแก้เคล็ด เอารถไปเข้าศูนย์ก่อน เพื่อเป็นการแก้เคล็ดไป หรือว่าใครที่อาจจะนัดตรวจสุขภาพหาหมอทำฟันในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีแก้เคล็ดที่ดีสำหรับปัญหาเรื่องสุขภาพหรือว่าอุบัติเหตุที่ต้องระวังสำหรับราศีกันในช่วงนี้ ราศีดวงดีอันดับที่หนึ่ง ราศีเมถุน การเงินปังสำหรับผู้ที่เกิดในราศีเมถุนในเดือนกันยายนนี้ ชาวราศีเมถุนจะเด่นในเรื่องของโชคลาภ คุณเป็นราศีที่เรียกว่าถ้ามีการลงทุนอะไรที่เสี่ยงๆ โอกาสมีเข้ามาให้ลุ้นจะสูงมากๆ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของซิกเซนส์ลางสังหรณ์ ชาวราศีเมถุนนั้นจะเป็นราศีที่ให้ความมั่นใจในลางสังหรณ์ตัวเองจะแม่นยำ เพราะว่าจากดวงดาวส่งผลทำให้เกิดโชคลาภแบบไม่คาดฝัน เข้ามาในช่วงนี้ด้วย หรือแม้กระทั่งราศีเมถุนคนไหนที่มีโอกาสในเรื่องของการเดินทางไกล เพราะว่าดวงของคุณเหมือนกับเวลาเดินทางไกลไปต่างที่ต่างถิ่นต่างจังหวัดมักมีโชคกลับมา อันนี้ก็ถือว่าแก้เคล็ดที่ดีอย่างหนึ่งเหมือนกัน โดยเฉพาะในเรื่องของการงานอะไรที่เรียกว่าอาจจะลืมไปแล้วทำหายไปแล้ว มีสิทธิ์จะได้กลับคืนมาในช่วงเดือนกันยายนนี้ การงานชาวราศีเมถุนในเดือนกันยายน ดวงการเงินดีก็จริง แต่ว่างานจะวุ่นวายมาก คุณเป็นราศีที่ต้องทำต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่าง เข้ามาพร้อมๆกันในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นงานหลักของเรา งานของคนอื่น มีภาระ มีเรื่องต้องดูแลเยอะ ดังนั้นใครเกิดราศีนี้ต้องจัดตารางงานให้ลงตัวหน่อย แล้วก็จะต้องดูแลในเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บต่างๆให้มากเป็นพิเศษด้วย หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ